คืออยู่
ใส่บ้านน้ำนี่วันนี้ครับ ยกขึ้นน้ำนี่
หนักมากนะคะธรรมจักร ทำจากหินทรายขนาดใหญ่ค่ะ แกะสลักจากอำเภอสีคิ้วนะคะประเทศไทย นำมาถวายณวัดชัยมงคล บ้านดอนฮีชาติ เมืองโขง
เดี๋ยวก่อนจะเดี๋ยวมันสิตกอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แขวงจำปาสักนะคะ ต้องหลายคนช่วยกันยก
ไปทางคุณเลยครับลงไปคุณเลยออกจากรถ
ขึ้นสุดเอวเลย
ลงไปสุดเอว
เอาว่าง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 เลยแหละมือเด้อ
ว่างอันนั้นนะ
เอาเฟื่องเขาห้องนี่พี่ล่ะ
เบื้องมีดอกขึ้นมา
มาหลายคนของเก่าเลยบ่มีคน
เขามีใหม่นะเขามีใหม่
บอกว่าป้าแต๋วออกจากข้างรถก่อน รถสีเกียดเลย
นั่งก็ว่าเอาแอบเอา